สวัสดีครับวันนี้มาพ้อที่ที่การสร้างนะครับ มาเบิ่งแมคโครครับจกสาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ช่องที่ที่การสร้างนะครับ มาเบิ่งครับ HITACHI สองร้อยครับ จกหนอง เออตัวแรงครับ เก่าแต่แรงครับ ไงกรุ๊ปถีบ ทำไมครับ ขุดน้องสา ย้อนแสงวะ โอ้ ย้อนแสงวะหั่ง แก่นครับ บ่มเอ้ยก่อนเป็นไงเลย เท่ออกวัน สีตัก ตักไงนี่ แต่งขอบสาครับ แต่งขอบสา ย้อนแสงเว้ย หารถเทดำครับ ไม่เถื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามนำ ช่องใหม่ๆครับ สหเทศช่อง บ่ดีจังไดก็ขออภัยนำด้วยครับ คันบักใหญ่ครับ มือมือบักใหญ่ ขุดฮอดนี่ครับ บรรยากาศ ยามหนาวครับกำลังดี อ่าครับหกล้อ แล่นอยู่สี่ห้าคัน ประมาณสองกิโลครับแล่นไปเท กำลังมาครับ มา ตัวแรงครับตัวนี้ เดก้า ตัวแรง ไอหัวโต ครับ นะครับมาแล้ว เดก้าครับเดก้า เดก้า สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์แต่เกิดเกิดสิหรอก แห้งครับ ทอลัดทอลัด สวยงามครับสวยงาม หจกนพรัตน์ ทีมงานนพรัตน์นะครับ งานเจพรครับนพรัตน์สอนพรัตน์ มีแต่ชีสองร้อยนี่เขาจะซื้อมาได้สามมือมันมา ซื้อมือสองมาตะน้ำเข้มทั้งไหนบุ เจ้า HITACHI สองร้อย สี่ตัก เต็มรถแมคโครครับ โอ้เต็มรถดำแม่มาผิด เออ ทอฟาดทอฟาด ใจเย็นๆครับ บ่ได้บืนหนักครับ ช้าๆ ค่อยไปค่อยมาครับ ไปรอดปลอดภัยครับ ทีมงานสนพรัตน์ แมคโครท้า แล่นอยู่หาคันนะครับ ประมาณสองกิโลนี่นะครับ <laughs> ไปคอยมาคอยครับ ไปรอดปลอดภัยครับ เที่ยวมื้อละสิบซาวเที่ยวครับ บ่ต้องฟ้าว ทีมงานนี่เพิ่นบ่ฟ้าวครับ กินน้อยๆกินนานๆครับ อยู่กันกับผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายสักยี่สิบนาทีผมก็สิ เปิด อี พี ใหม่ครับ เบิ่งกันเรื่อยๆครับ ติดตามกันไว้นำนะครับ สิลงคลิป ไปเรื่อยๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับเด้อ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ก็พอนะครับ ฝากใบอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องครับ เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อย่าลืม ขอคนละไลค์คนละแชร์ก็พอนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไปนะครับ บ่มีหยังหลายหรอกครับ ขอแค่ผู้ละไลค์ผู้ละกดติดตามก็พอครับ นะครับ มาอีกแล้วครับ เบิ่งกันอีกครับ บ่มีหยังหลายหรอกครับ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับ เพื่อให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับ ได้ชมกันนะครับว่า เป็นจั่งใดขุดจั่งใดเทจั่งใดนะครับ เบิ่ง เพื่อเป็น ความสนุกสนานแค่นั้นนะครับ บ่ได้มีหยังหลายหรอกครับ นี่ครับ เก่าแต่แจ๋วนะครับ ถึงจะเก่าสนิมแต่ข้างในสนามนี่แหละครับเขาเอิ้น ข้างนอกสนิมข้างในสนามนะครับ สนพรัตน์ อืม แน่ เออ <laughs> โอนเอ็นครับโอนเอ็น จิ๋มไม่นอกอย่าโบกพี่เลยสายจวด อุบลดัมซิ่ง เราเสือโก้กดัมซิ่ง คิวดัมซิ่ง สอนพรัตน์ อ๋อ แสดงว่าขั้นนี้ไปร่วมงานหลายงานนะครับนี่จะในสติกเกอร์นี่มานะครับ งานมีตติ้ง ไปดูครับขั้นนี้ ไผๆก็สิน่าจะจักที่คุ้นเคยอยู่ครับ รถคัน เก่าครับแต่แจ๋วครับ มีฮอดช่องอุบลดำซิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำเด้อครับเด้อผมก็ เป็นช่อง YouTube น้อยๆคือกันนี่แหละครับเพิ่น ก็เติบโตไปแน่แล้วตัวครับอุบลดำซิ่ง นะครับ ฝากไปเบิ่งเพิ่นนำแน่ครับ เพิ่นก็ ทำ YouTube มาโดนแล้วครับ เพิ่นก็ จะนี่แน่แล้วครับผมผมขนาดผมยังติดตามเพิ่นนะครับ ผมติดตาม ดินดากแล้วบาดนี้ ไปขอปัดปาดจังหวะนี้นะ เออ เอ้ยต่อมาก๋วยเตี๋ยว เก่าครับ แต่หันแจ๋วนะครับ แจ๋วนี่คือ จวดจาดนะครับแจ๋ว จวดจาดก็คือแบบ จังไดล่ะ บ่ฮู้คือกันครับ <laughs> โอ้แก่นคักครับพี่น้อง แก่นคักแก่นคัก ดินดากเนาะโอ้ จอดถ่ายอีกเหมือนเดิม อ่าสองคันนี้มาพร้อมกันนะครับ สายจวดครับคันนี้ย่ำกันมาครับ ไงกบถีบ ดีแน่แต่บ่มีเฮือนคนบันไดครับ เป็นทงหน้าครับทงหน้าเขาเอิ้น N แอล หก นะครับ แอล หก คลอง แอล หก ครับ ทางขึ้นไปเทิงทางใหญ่นะครับ เป็น ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ คือเราก็ขึ้นไปเทอีกประมาณกิโลหนึ่งเป็นสองกิโลนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณสองกิโลครับ จากบ่อดินไปเทนะครับ นะครับจึกพอดีนะครับ สองคันนี้มา แล้วก็เอาดินไปก็น่าจะ ยี่สิบนาทีพอดีหรือจังไดนะครับ เรทไปแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ อ่าผมก็สิขอลานะครับ กับพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าเบิ่งสองคันนี้แล้วนะครับ ผมก็สิ ไว้ อี พี หน้านะครับ เพราะว่ามันจะโดนไปที่พี่น้องจะเบื่อนะครับ ถ่ายโดนๆไปพี่น้องก็สิเบื่อนะครับ อ่าผมไปแต่เบิ่งคลิปหน้าหน้าหน้าไปเรื่อยนะครับ โอ้ งามครับงาม คันนี้งามครับ พอดีเลยครับ สวยงามนะครับ โอโชคชัยอุดรธานี ไม่นะครับ สองร้อยสิบ จ่าเอกหนุ่มภูทร หกล้อสร้างตัว อย่างงามครับยูสุ คนขับแมคโครไปกินน้ำมาจาก อืมไปเรื่อยๆครับ เอ่อเดี๋ยวสองคันนี้น่าจะ ขอลาไปนะครับ แน่บีบแตรเอิ้นแมคโครแล้วบัด ออกใหม่ๆครับคันนี้ ในในพอเดือนแล้วบ่ ไม่เยี่ยมเลย สวยงามอีหลีครับ ใหม่ๆ เป็นความฝันของหลายๆคนนะครับ ที่อยากเป็นเจ้าของ ผมผู้หนึ่งแหละครับที่อยากเป็นเจ้าของคือกันครับ บรรยากาศลมหนาวนะครับ ลมหนาวลมหนาวมา ชาวนาก็ทำนานะครับ นาปังครับ น้อยก็หว่านข้าวแล้วครับ ก่อนลงนาพอดีจกสาก็เลยได้โอกาสมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่ม อืม อืม ไว้เพิ่นลอกหน้าดินตัวนี้ไปนำเด้อพ่อ ฮะ พ่อ ตัวนี้ไหม ไว้เพิ่นลอกหน้าดินไปนำ เป็น เรื่องอยู่ไว้ไร ฮะ เออกระจงเพิ่นตัวนี้ไหมกระจงเรือนี่ ก็ลอกไว้นำขูดไว้นำ เรือตัวนี้จะขุดมานี่เลยบ่ อ่านะครับ สาย จวดง่ายคุบที่ เอาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอล่างเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พอกัน อี พี ต่อไปนะครับคลิปต่อต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวิธีการสร้างน้ำด้วยครับ ขอบคุณครับ